สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านนะคะไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป็นเนืออเดิมนะคะวันนี้ฝนตกเนาะแล้วก็อัปเดตตอนนี้ตรงสารพวกขะเนี่ยี่ยน้ำตากข้าวเห็นปะโอ้โหมาจะเต็มเต็มตอนที่ไม่ตากฝนก็ไม่มาเนาะไม่ตากข้าวอะฝนไม่มาพูดผิดเนี่ยดูที่ นี่ก็ยังตกดูนะเ,เห็นไหมเอาลมมาไปบ้านยายทวดก่อนแย่ yeah, จริงพอลืมมุดตึ๊โอ้ยข้าวตากแห้งแล้วนะนี่เปียกได้ดาอีกแล้วโอ้ยหนอ สง,งสารจังสงสารจังเลยตาข้าวสงสารสงสารจังเลยเปียกหมดเลยอุตาจะแห้งอยู่แล้วนะเอาเข้าไป Uh. Uh. lên cho tập cái mô tờ motor bắt cho. Ôi, tài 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 tài. Ôi. tài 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 tài. tài Chạy. แกงขี้เห็ดไม่กินก็เอาไปทิ้งให้เอาสารุทมาให้เขาหปดรูปหนึ่ลเพี้ <c oughs> พงเอามาโทครูปวาเอาไปให้ยันสายงเ,าสเาสงสาราโรยแจสาร ไปไหนดัมดินไปแม่งไม่ให้จับเลยแบบมาตั้งมาตั้งนานแลวทำไมมันไม่ให้จับเลยวะ่ามกินแล้วน้ามัาน,นถามากแม่แม่ก็ต้องบอกตมกิด้วยขำเลยเ้หาต้องกวามนไวยต้องบอกเอโอ้จนะนอนเนี่ยหหาเราเนาะท โอ้ยเดี๋ยลูกหนึ่งจะไปแกงตำเช้าแม่ยายขึ้กระดูกหมูมาแล้วไม่กล้าเอาข้าเยอะหรอกมันแพงของดองอะไรเลยอือดองหนึ่งปลิงตักกลิงท่านเอาจะไปไหนน่ะเนาะเป็นแม่มันเหรอมาสงสารหอกตากข้าวไอ้ตอนที่ฝนไม่ตกอ่ะเอาตอนที่เขาไม่ทำงานหน้าข้างใไม่ตกตายตายดับทมิน ตอนนี้ไม่ได้มาหามึงเลยจบแล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านเลยนะเดี๋ยวว่ากูไม่บอกกูไม่เตือนนะเดี๋ยวถากูไม่พูดกูพูดในเลิกมลกันใหญ่เลยลู่เต้าอ,อะไรก็ก็ว่าคนไหนที่ถูกว่าเนี่ยคนเขารักคนนั้นแหละเขาถือว่าทำไมไม่เอาสีดำไปสน้ำขอให้อุ่สีดำอ่ะ โมโมมันเอยนี่นี่ฉันมาตั้งนานแล้วปิกั้นบ้านใต่บ่ายสองป็นกมล้นอยู่กระแดดก็เสียวอยู่เมื่อเลี้ยงเสียวยายยายเขาวิ่งหนีทันไม่ลมอ่ะไปเดินทางเจนมาช่วยกิกายเราขี่ยานวนวัดเจ้าก็วิ่งพี่เรียกเจ้าก็วัดเนี่ยล็อกหลอนนู้นพี่เรียกเจ้าไอ้เรียกอะไรงุดตื่นนะอะไรงุดตื่นรวยเจ้พอเจียพี่ยานไว้ฟั้งแครเพชรหลังนะ ยายยงกระรวดตเรอเนไข่ไข่หมูกระวายไข่ก้อยกระวายอาจะจับได้ยังเนี่ยจับได้ไหมเนี่ยกระเด้าลองกี่ห้าแต่แตไอบ้านเก็บกันเอเอง ตาดกันเนาะโนประมาณยังกุยรยรดนามติทยหนาติทช่มการเครื่องหมักไก่มาแล้วสองร้เ้าสิบอทยของไทยแล้วจะขายตอนไหน จะขายไรจะไปขายกับทินไงอ๋อทำกับทินอ่ะเหรอวันที่อะไรนะวันที่สี่เป็นสุดสินะสิบเอ็ดสิบเอ็้นิสิบสองค่ะจะไปพองเี็อีกน้ำทำบ้าบินเลยเตยังเล่นหรือวะสร้างธนามมุกชีติดก็ได้หนอ เดลี่สั่งมาดิบอกให้สั่งตั้งนานแล้วแม่พอแม่แม่กินแล้วก็ดีขึ้นแต่ไม่ให้สั่งหมดแต่จะได้เงินอยู่นั่นแหละต้อสั่งมาสั่งเลยจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้หนูได้เงินสับลอกก่อนหนูจะสั่งของอียุ้ยอันดีเลยเลยลเดี๋ยวได้ได้เงินสับลอกก่อนแม่ก็ไม่กล้าจ่ายเราดีใจอีจะวิ่งทำไมฝนตกอ่ะใม่ดำอยู่วิ่ทำไมขอยุ้ยพัน ันเก้าสิบบาทอีกเพิ่มต่อสิบบาทโกนใส่กี่ตัวเอจะเจ้ามือเหรอยุ้ยได้ลูกสาวมันมันอยากได้ลูกสาวอยู่แล้วทั้งหัวทั้งเรียพอมันได้มันดีใจใหญ่เลยมากินลนะยุ้ยดาราแม่เป็นตาตรงตาโตอะไรหายหมดไม่จ้องไปขาดตัดอะไรอันนี้ไม่ใช่ที่สั่งมาแค่ขอยืข้ยคอยื้ยมาหาขอยยุ้นแพงมันของดีอ่ะ เพาว่าของดีันแเทไม่ได้หมดไนอย่างหนูนล้กินกาแฟที่หนูสั่งมานะตาที่กับหนูมีขี้ตาตาดงตาแดงที่หนูตาแดงย่างไก่ไหมหนูกินแค่วันสองวันหนูหายเลยกับที่มีขี้ตากับไม่มีเดี๋ยวได้เงินสปอตเนี่ยหนูจะสั่งกาแฟเหรอซื้อหนึ่งแสนหนึ่งสี่ร้อยเก้าสิบยี่สิบเกาสิันเป็นป็นนันโอ้กระปุกเบลอเลยกระปุกกาแฟนั่นค่ะ ผมคุมเรื่องบาลานซ์ปีนแล้วก็ได้ยามาอีกกระปุกหนึ่งไอ้ทรายที่ตาแดงๆนะฮะกินสองวันเองหายตาแดงเลยกินยาอะไรไม่หายอ่ะแล้วมันหายมาหวานนั่นนะแก่เบาหวานทองอันนี้เราทำยัยน้องไปนี่ก็หมดแล้วยา เดี๋ยวได้ตังค่าสัพหรอกก่อนเดี๋จะสั่งยังไม่ได้ตังยังไม่มีการติบหมดแล้วเหลือแต่เม็ดเม็ดเหลืออยู่สกที่กินหมดแล้วเหรอแม่จะจหุ่นโมสนะัหุ่นซีส้เสั่สั่งสั่งกินแล้วมันยังมองเห็น แต่ตีรือในแกเจียจนกคือมันล้างเข้าใจไหมมันไล่ก็ไม่ดึงเข้าใจมันไล่มันไล่ออกไงถ้าเรากินไปมาคือว่ามันออกหมดแล้วมันก็จะสว่างแล้วต่างแต่วยงต้นน well ี่เออเนี่ยวิต้นใจอ่ก po ินไปเรื่อยแต่สั่นของมันกิน สีมันเม mm ื mm <A> ่อนการต่อเนื่องคนเราครึ่งกับแม่เป็นอไรพออูยุยังไงพออายุยังถึงเป็นกระปุกวะเป็นกระปุกลายจานเป็นพันอ๋อฝนตกเนาะแม่ได้คอตโนมัสเอาย่ยยายหุ่นทำอะไรจุดไฟเผาตรงนั้นเหรอฮะย่ยยายหุ่นดัดดัดเรื่องนังนู้ดรวย ฝนตกแล้ว